เอาละค่ะ พี่หมูคะเดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่จะไปปิดเบรกกันนะคะคุณผู้ชมขอแวะไปเรื่องของความสวยความงามนิดนึงนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ ก่อนจะออกจากบ้านคือตอนนี้ความรวดเร็วความคล่องตัวเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ก็เลยมีสิ่งดีๆมาแนะนำก็คือแป้งพัฟค่ะ ก่อนออกจากบ้านตัวเดียว อันนี้คือเอาอยู่เลยนะคะ ลองไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยุคนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ หลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ ถามมิ้นมาบอกว่า โอ้โห คุณมิ้นเห็นทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเนี่ย ใช้รองพื้นเบอร์อะไรทำไมเครื่องสำอางถึงติดหน้าขนาดนั้น มิ้นบอกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมิ้นไม่ได้ใช้รองพื้นเลยจริง ๆ ค่ะ ใช้แค่แป้งตัวนี้ตัวเดียวคุณผู้ชมค่ะนี่เลย ENVY Powder ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรเป็นคนแต่งหน้าตัวเองไม่เป็นค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาไปงานเนี่ยต้องให้ช่างแต่งหน้าเนี่ยแต่งให้เป็นประจำเลยที่สำคัญเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นยุคที่เราต้องช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแต่งหน้าเอง แต่ด้วยความแต่งหน้าไม่เป็นก็ต้องอาศัยแป้งอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทาทีเดียวเนี่ยให้หน้าเราเรียบเนียนไปก่อน สีสีเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขีดขีดเอา นะคะสรุปแล้วคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม แป้ง ENVY Powder ตัวนี้ค่ะ ช่วยมิ้นได้ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะมือสมัครเล่นแบบมิ้นหรือใครที่เป็นมืออาชีพแล้วต้องการความรวดเร็ว แป้ง ENVY Powder ตัวนี้นะคะ สามารถทำให้หน้าของเราเรียบเนียนปกปิดคุมมันกันเหงื่อกันน้ำและที่สำคัญคือทารอบเดียวไม่ต้องมาทาซ้ำระหว่างวัน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือทาไปแล้วหน้าไม่วอกไม่ลอย ไม่เทาหน้าไม่เปลี่ยนสี ไม่เหมือนรองพื้นนะคุณผู้ชมถ้าทาหนาๆมากๆแล้วเราทาแป้งทับเนี่ยแป้งหน้าเราเนี่ยนะคะ คือมันจะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเป็นจีบจีบจีบเลย จับโป๊ะได้เลยว่าเราแต่งหน้าหนา แต่ถ้าทาแป้งตัวนี้ปุ๊บหมดปัญหาค่ะ แป้งตกร่อง และที่สำคัญแป้งตัวนี้ขายดีมากค่ะใน Eve and Boy นะคะ คือมีรีวิวคุณผู้ชมหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมทางบ้าน หรือว่าจะเป็นบล็อกเกอร์ดัง ๆ หลายคนอะอย่างน้องสายป่านค่ะคุณผู้ชม น้องสายป่านก่อนที่จะรีวิวนะคะดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์ที่ปัดแก้มให้กับยี่ห้ออื่นน้องสายป่านเนี่ยเขาจะใช้แป้ง ENVY Powder ตัวนี้คุณผู้ชมโอ้โห ทาก่อนแล้วรีวิวสินค้าตัวอื่นรู้สึกน้องจะใช้มาหลายปีแล้ว ยี่สิบ ตลับแล้วอะคุณผู้ชมคือน้องใช้มานานมากจริงต้องบอกว่าแป้งตัวนี้มันใช้ดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมพิสูจน์พร้อมกันเลยว่าเขาสามารถที่จะปกปิดคุมมันกันเหงื่อกันน้ำได้จริงหรือเปล่า แป้งเนี่ยนะคะเราจะมีอยู่สามเบอร์ด้วยกันค่ะนะคะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งนะคะคือขาวอมชมพูคือมินใช้เบอร์หนึ่งค่ะแล้วก็เบอร์สองนะคะก็จะเป็นสำหรับคนผิวขาวเหลืองเนาะเบอร์สามก็สำหรับคนผิวสองสีนะคะวิธีการใช้เลยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูหลังมือมิ้นก่อนนะคะตรงนี้เห็นไหมคะนี่นะคะหลังมือไม่ได้ทาอะไรนะคะสีมันก็จะเหมือนกันเดี๋ยวมิ้นจะทามือด้านนี้ให้ดูนะคะว่าทาไปแล้วเนี่ยมันสามารถปกปิดได้จริงหรือเปล่าอ้าวคุณผู้ชมนี่ค่ะนะคะเราก็จะทาให้คุณผู้ชมได้เห็นเห็นกันเลยนะคะดูนะคะทาตรงนี้คุณผู้ชมดูเห็นไหมคะพอทาไปแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคือมือนะคะหรือว่าสีผิวเนี่ยไม่ได้วอกไม่ได้ลอยไปจากเดิมแต่คุณผู้ชมสังเกตไหมมือด้านบนน่ะยังมีนะคะรอยเห็นไหมเห็นไหมเขียวๆเนี่ยเป็นรอยเส้นเส้นเลือดสีเขียวอยู่แต่มือข้างล่างที่ทาด้วยแป้งแล้วไม่เห็นแล้วเห็นไหมและที่สำคัญมันสามารถคุมมันได้จริงหรือเปล่าคุณผู้ชมปกติหน้าเราไม่ได้มันเท่ากับ baby oil แต่มิ้นจะเอา baby oil เนี่ยราดให้คุณผู้ชมดู ดูนะคะหยดติ่งๆอย่างนี้เลยอ้าวคุณผู้ชมดูแล้วก็ใช้แป้งนะคะ ENVY Powder นะคะตลับเดิมค่ะซับค่ะ และท้ายคุณผู้ชมดู คุณผู้ชมดูตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ ถามว่าแป้งหนากว่าเดิมไหมไม่ค่ะเห็นไหมคะแป้งเท่าเดิมคุณผู้ชมดูเห็นไหมและที่สำคัญคือปกปิดไปแล้วเรียบร้อยปกปิดได้จริงหรือเปล่าคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวมิ้นจะใช้กระดาษซับมันซับให้คุณผู้ชมดูนะคะว่ามันสามารถซับมันได้จริงหรือเปล่าคุณผู้ชมดู นี่ เห็นไหมคะ น้ำมันจาก baby oil ไม่ได้ติดกระดาษซับมันนั่นหมายความว่าเวลาหน้าเรามันยังไงก็ตามค่ะนะคะมันจะไม่เยิ้มนะคะความมันของหน้าเราค่ะมันก็ยังอยู่ในหน้าอยู่ในแป้งอยู่ตรงนี้แหละและที่สำคัญนะคะมันสามารถกันเหงื่อได้จริงหรือเปล่าช่วงนี้ฝนตกด้วยฝนตกไม่เป็นเวล่ำเวลาเลยและที่สำคัญแป้ง ENVY Powder นะคะคุณผู้ชมดูน้ำหยดติ่งๆเลยเห็นไหมดูนะคะน้ำหยดติ่งๆเลยเห็นปะนี่ดูแล้วดูนะคะว่าตัวแป้งเนี่ยจะหลุดติดกระดาษทิชชู่ออกมาหรือเปล่า พิสูจน์ให้ดูนะคะคุณผู้ชมดู นี่ ว้าวเห็นไหมคะแป้งยังอยู่ที่มือแป้งยังเกาะที่หน้าเราเพราะฉะนั้นแป้งไม่ติดกระดาษทิชชู่หมายความว่าอะไรคุณสามารถทาแป้ง ENVY Powder แล้วก็โดดลงเล่นน้ำได้เลยไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนนะคะหรือว่าคุณจะเหงื่อออกแค่ไหนก็ตามค่ะแป้งยังเกาะติดกับหน้ามีคนถามว่าเนี่ยช่วงเนี้ยใส่แมสเนี่ยแป้งจะเกาะติดแมสหรือเปล่ามิ้นบอกเลยนะมิ้นแต่งหน้ารอบเดียวไม่เคยเติมหน้าอีกเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะแป้ง ENVY Powder เนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณอยากซื้อเนี่ยคุณไปที่ Eve and Boy แต่ตอนนี้อยู่บ้านสวยๆเดี๋ยวเราส่งแป้งไปให้ที่บ้านก็ได้หรืออยากจะได้ตลับจิ๋วๆก็ได้นะคะมีขนาดทดลองอยู่ที่เซเว่นแต่บอกเลยว่าถ้าอยากซื้อคุ้มสุดคุ้มต้องโปรวันนี้เลยปกติแล้วคุณผู้ชมค่ะแป้ง ENVY Powder นะคะหนึ่งตลับเนี่ยอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทสินค้าขายดีมาทีไรขายหมดเกลี้ยงเลยแต่วันนี้เนี่ยมาขายที่นี่รายการนี้มิ้นบอกเลยว่าให้ส่วนลดพิเศษคุณผู้ชมเอาไปเลยสามตลับสามตลับที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะเอาแบบว่าเบอร์หนึ่ง สามตลับก็ได้หรือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหรือจะคละสีคละเบอร์กันได้หมดเลยมิ้นให้คุณผู้ชมโปรโมชั่นพิเศษนะคะเอาไปเลยสามตลับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ฟังดีนะคะลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอ้ยตายแล้วถูกมากคุณผู้ชมกดให้ทันเก้าสิบเก้าสายแรกที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ ใส่ตัว at ก่อนนะคะเก้าสิบเก้าสายแรกนอกจากจะได้สามตลับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไม่พอถ้ากดทันเก้าสิบเก้าสายแรกนะคะมินจะให้คุณผู้ชมนี่เลยนี่คุณผู้ชมเป็นมาสก์ค่ะเป็นมาสก์นะคะซึ่งเป็นมาสก์ที่สามารถทำให้หน้าของเราฉ่ำสวยวาวได้อีกนะคะเป็นมาสก์มะเขือเทศนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้ให้แบบว่าซองเดียวให้ไปเลยสิบซองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแถมฟรีและแถมลิปให้อีกสองแท่งด้วยกันนะคะซึ่งลิปเนี่ยมิ้นบอกเลยนะคะว่าเป็นลิป matte อย่างดีค่ะลิปตัวนี้นะคะเขาจะเกาะติดปากของเราและที่สำคัญนะคะไม่ทำให้ปากของเราแห้งเพราะมีมอยเจอไรเซอร์อยู่ในตัวแถมให้อีกสองแท่งแบบคละสีไปเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้เลยนะคะให้คุณผู้ชมไปเลยนะ ให้ไปเลยแป้งสามตลับนะคะ มาร์กอีกสิบแผ่นลิปอีกสองชิ้นเท่ากับว่าซื้อสามชิ้นนะคะแถมอีกสิบสองชิ้นนะคะสิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าโอ้โหคุณผู้ชมสิบห้าชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะกดให้ทันเก้าสิบเก้าสายแรกนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่หรือ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ ที่สำคัญคุณผู้ชมใครที่กดทันส่งฟรีให้หมดเลยเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะและใครที่ได้นะคะแป้ง ENVY Powder ตัวนี้ไปมิ้นบอกเลยนะว่าสมมุติบางวันคุณลืมทาครีมทาหน้าแต่คุณพกแป้ง Envy ติดกระเป๋าไว้ไม่ต้องทาครีมก็ได้เพราะในนี้ค่ะเรามีวิตามินซีมีคอลลาเจนแล้วก็มีตัวกันแดดให้คุณเรียบร้อยแล้วเสมือนกับว่ามีครีมบำรุงผิวหน้าดีๆแถมยังมีแป้งให้กับคุณอยู่ในตัวแล้วทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะเอาไปเลยสิบห้าชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดและโทรมาให้ทันนะคะที่ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่หรือ แอท วี อาร์ ยี่สิบสี่ส่งฟรีทุกสายค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะไปว่ากันด้วยเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าถ้าเราติดโควิดไปรักษาตัวทั้งโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนสปสช.ย้ำแล้วว่าฟรีถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะแต่มีประเด็นร้องเรียนเข้ามาเยอะว่าตอนนี้มีโรงพยาบาลเอกชนบางที่ที่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายส่วนนี้ด้วยช่วงหน้าเราสอบถามความชัดเจนกับทางสปสช.กันนะคะพักกันครู่เดียวค่ะ